เป็น บ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ยิ่งใหญ่ ได้มา เรียกว่า สร้างบารมี คนที่จะมีบารมีได้ก็ต้องสร้างต้องสร้างต้องทำให้มัน บริบูรณ์สมบูรณ์ได้ ให้มัน ยิ่งใหญ่ อันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ เราได้มา รู้มาเห็น เรามาเข้าใจ ก็เป็นหลักฐานว่าพุทธศาสนามีจริง ผู้อุปถากพุทธศาสนาก็มีจริงผู้สร้างวัดก็มีจริง บุญกุศลที่ทำไว้ก็มีจริง ฉะนั้นเราก็จะเป็นผู้ที่ มีความตั้งมั่นตั้งใจ ทำให้มัน ยิ่งใหญ่ให้มันประเสริฐขึ้นมาได้ เป็นผู้ที่จะได้ รีบเร่ง ขวนขวาย ใน กิจกรรม วันปฏิบัติ เศรษฐีก็ไม่ธรรมดา ที่ไม่ธรรมดา ที่ผู้ใจบุญ สร้าง เชตวัน สร้าง ที่ เอ เจริญ
เอาวันนี้ด้วย เอ้าเอาจากคุณเล็กไอ้ฮะด้วย
โอเคโอเค
ให้หิวข้าวกินขนม สิบยี่สิบ
โอเคโอเค
นี่คนเดียวครับคนเดียว
จำได้นะอาจารย์
หลวงพ่อครับให้คุลีคนเดียวได้ครับ
เป็น
น้ำใจด้วย
บ้าน เศรษฐี เศรษฐีผู้ ยิ่งใหญ่ เศรษฐี ผู้ ได้ รับ ความ สม ทำบารมี ให้เกิดขึ้น ใน ว่า บรรยากาศ บ้านเศรษฐี บ้านเศรษฐี